ราชฐานนะครับ
จุฑาทุนี่ไหม
จุฑาทุใช่จุฑาทุ ต้องเข้าตรงกลางระหว่างเท้าหน้าออกระหว่างเท้าหลังถึงจะได้รับวัตถุมงคล
คนทำธุรกิจทะเลก็จะขอท่านอยู่ ขอให้ทำมาหากินร่ำรวยอะไรอย่างนี้
เป็นชุมชนคนจีนสมัยก่อนครับ ตลาดบ้านเรามีทุกวันเสาร์เนี่ยคนจะเต็มถนน
เที่ยวแบบให้ศรัทธานำทาง ก่อนปล่อยให้เส้นทางนำเที่ยว โครงการ WAT Season2 Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย